สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้อยากจะมาอัดเตือนใจสำหรับคนที่เบื่อแฟนแล้วก็อยากจะบอกเลิกแฟน คืออยากจะบอกว่าให้คิดดีๆนะ ก่อนที่จะไปบอกเลิกเขา คือในการที่เราจะบอกเลิกใครสักคนมันมีหลายกรณีหนึ่งเบื่อ กรณีนี้คืออยากให้คิดดีๆ ให้คิดถึงในวันที่เรามีความสุขมากที่สุด วันที่เราคบกับเขาในช่วงแรกๆมันมีความสุขมากขนาดไหนคบกันมานานแค่ไหนกับคนคนนี้ แล้วเราเบื่อเขาเพราะอะไร เขาขี้หึง ขี้หวง เขาขี้บ่น เขางี่เง่า เขาจู้จี้จุกจิก เหตุผลเป็นเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขารัก เวลาผ่านไป ความผูกพันมันก็มากขึ้น ความรักก็ต้องมากขึ้น การที่เราจะขี้หึงขึ้น ขี้บ่นขึ้น ขี้หวงขึ้น ก็ไม่แปลก เพราะเรารักคนคนนั้นมากขึ้น ถ้าเขาไม่เป็นห่วง ถ้าเขาไม่หวังดี เขาจะจู้จี้ขี้บ่นกับเราเปล่า ก็ไม่ เขาเป็นแค่กับคนที่เขารัก ก่อนที่จะทิ้งเขาไป ให้นึกถึงวันแรกที่เราอยากได้เขามาเป็นแฟน ถ้าเป็นเราที่ไปจีบเขาก่อน ก็ให้นึกถึงวันแรกที่เราอยากครอบครองเขา จีบเขา เราพยายามมากขนาดไหนก่อนที่จะได้เขามาเป็นแฟน แล้วอยู่ดีๆจะทิ้งไปอย่างนี้หรอ มันใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกรณีที่เขามาจีบเรา ก็ให้นึกถึงหลายๆอย่างที่เขาทำเพื่อเรา ก่อนที่เราจะบอกเลิกใครสักคนเราต้องคิดดีๆ เพราะมีหลายคนที่บอกเลิกแฟนของตัวเองเพราะแค่เบื่อ แล้วมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ สุดท้ายเป็นไง ก็คนที่บอกเลิกนั่นแหละที่จะมานั่งเสียใจทีหลัง มีสิ่งที่ดีอยู่ในมือ มีสิ่งดีๆอยู่ในมือแล้วอ่ะ ก็เก็บไว้ดีๆ ไม่ใช่คิดจะทิ้งก็ทิ้ง คิดดีๆ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เขามอเขาคุยเยอะ หรือเราหมดรักเขาแล้ว อันนั้นน่ะไม่ต้องคิดทิ้งเหอะ บอกเขาไปตรงๆ แต่อย่าบอกเหตุผลพวกนี้นะ ถ้าเราหมดรักใครสักคน อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดเธอดีเกินไป อยากอยู่คนเดียว เราไปกันไม่ได้ คือมึงบอกว่ากูดีเกินไป แล้วแบบมันเป็นไปไม่ได้หรอก มีใครบ้างอ่ะจะไม่ได้อยากได้คนดีๆ คือดีเกินไป มันก็แค่ข้ออ้างของคนหมดใจ ถ้าหมดรักก็คือพูดไปตรงๆ เหตุผลเป็นอะไรอะไรยังไงก็พูดตรงๆไม่ใช่บอกว่าดีเกินไป มันไม่มีใครอยากทิ้งคนที่ดีๆหรอก ใครจะบ้า อยากได้คนเลวๆมาเป็นคู่ชีวิตมันบ้าปะคืองี้เว้ย การที่เราหมดรักไปบอกเลิกเขาตรงๆ เขาอาจจะเสียใจ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้กักขังเขาไว้ ก็ยังดีกว่าพวกแบบหมดรักแต่ยังคบต่อ คนที่เขาเสียความรู้สึกคือใคร ก็คือคนที่เราคบอยู่ไง คือเราไม่ได้รักเขาแล้ว ก็ควรปล่อยเขาไป ไปเจอคนที่ดีกว่าเรา ไม่ใช่แบบหวงหมาหวงก้าทั้งที่เราไม่ได้อะไรกับเขาแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่ มันจะเหมือนเขาเป็นของตาย คือมันไม่มีใครอยากเป็นของตายหรอกเว้ย คือคนเราเป็นแฟน มันก็อยากเป็นสิ่งที่มีค่าของกันและกัน กรณีที่สองคือจะบอกเลิกเขาเพราะเราแอบคุยกับอีกคนนึง รู้สึกดีกับอีกคนนึงกำลังลังเลว่าเฮ้ยก็จะเลือกใครดีวะ คือแบบไม่ต้องลังเลหรอก ให้เลือกคนที่สอง เพราะถ้ามึงรักคนแรกจริง จะไม่มีทางมีคนที่สอง และไม่ต้องมาบอกว่าสงสารเสียดายเวลา โอ้โห ถ้ามึงคิดจะสงสารแต่ที่แรก มึงเสียดายเวลาตั้งแต่ที่แรก มึงจะมีคนที่สองได้ยังไง ไม่ต้องลังเลคนที่สองถามว่าสงสารคนแรกไหมก็สงสาร ยิ่งเราไปคบกับเขาแต่แอบคุยกับอีกคนนึง เขายิ่งน่าสงสาร มันจะเหมือนกับเขาเป็นควาย มันไม่มีใครอยากเป็นควายหรอกเว้ย เลือกสักอย่างเอาสักทางให้เอาคนที่สอง เพราะถ้ามึงรักคนแรกมันจะไม่มีคนที่สอง เออ เออ แล้วก็ไอ้พวกที่แบบชอบบอกว่าอยากอยู่คนเดียวเวลาบอกเลิก โอ้โห อย่าพูดเถอะ กูเห็นทุกรายแม่ง อยู่คนเดียวได้ไม่ถึงเดือนสองเดือน มีใหม่แล้วอะหมดรักก็บอกอย่าพูดให้ตัวเองดูดีเลย แล้วก็ไอ้ที่พวกที่บอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ เออ ก็ขอให้มันเข้ากันไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่แบบมึงมีคนอื่น ใครที่ยังรักกันดีอยู่ตอนเนี้ยมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะก็เก็บรักษาไว้ดีๆ อย่ามอกอย่าคุยเยอะ คนที่เสียใจไม่ใช่ใคร เป็นแฟนมึง รักเขาให้มากๆ เหมือนที่เขารักมึงและทุ่มเทให้ โอเคสิกะแล้วจะบอกเลิกใครคิดดีๆจบๆถ้าเกิดมีปัญหากันบอกทะเลาะกันบอกก่อนให้คุยกันดีๆ คนนึงขึ้นนึงก็ต้องลง ไม่ใช่ต่างคนต่างขึ้น มันจะไม่ลงตัวกันสักที แล้วสุดท้ายมันจะลงเอยด้วยคำว่าเลิก แล้วเป็นไง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องมานั่งเสียใจ ว่าเฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะ เพราะฉะนั้นเวลาทะเลาะกันมีปัญหากันอะคิดดีๆ พูดดีๆ และทุกอย่างในชีวิตจะมีความสุข